โอเคครับ กลับมาพบกันในเกม Dragonball Legends กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำตัวละครนะครับ อย่างตัวละคร Trunks และก็ Mai นะครับที่ assist กันได้นะครับ มาจาก saga Trunks Future ในภาคซูเปอร์นั่นเองนะครับ ก็ทาง Dragonball Legends ได้ทำตัวละครคู่หูเพิ่มขึ้นมาขึ้นเรื่อยๆนะครับ อีกหน่อยก็คงจะเป็นซามัสนะครับ แล้วก็แบ็กนะครับ แล้วก็โกคูกับเบจิต้าก็น่าจะมาบ่อยๆให้เห็นกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูความสามารถที่น่าสนใจของ Trunks ตัวนี้นะครับว่ามีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับ ภายในเกมเนาะ โดยตัวละคร Trunks Mai นะครับเป็นตัวละครสาย melee type นะครับธาตุสีแดงนะครับ Strike Art เนี่ยก็จะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อโจมตีโดนศัตรูนะครับจะทำให้เกิดการเลือดออกนะครับ Special Move นะครับเมื่อกดใช้งานนะครับจะบวก damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับสมาชิกภายในทีมนะครับเป็นเวลา สิบห้า วิ Special Skill นะครับเมื่อกดใช้งานเนี่ยก็จะฟื้นเลือดนะครับ สิบห้า เปอร์นะครับฟื้นคิ ห้าสิบ หน่วยนะครับบวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็บวกความรุนแรงของ Special Move กับ Ultimate Skill นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์สามารถซ้อนทับกันได้ สอง ครั้งนะ ทางด้าน Ultimate Skill นะครับก็คือเมื่อกดใช้งานเนี่ยก็จะลด Sustain Damage คัดคู่ต่อสู้นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ถ้าการ์ดไปนี้เนี่ยโจมตีโดนศัตรูนะครับจะลดเวลาให้กับ tag ตัวละครอย่างฟิวเจอร์แล้วก็เวจิต้าแฟมิลี่ลง ห้า วินะครับและยังฟื้นฟูเกจหลบให้กับ Trunks เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ส่วนของ Main Ability นะครับเมื่อกดไปแล้วเนี่ยก็จะจั่ว Ultimate Skill ขึ้นมือนะครับรีคิ ยี่สิบ หน่วยนะครับแล้วก็บวกความรุนแรงของ Ultimate Skill นะครับเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ต่อกันที่ Unique Ability นะครับโดยตัวละคร Trunks กับ Mai เนี่ยก็จะตี tag Regen กับ tag Android แรงขึ้นนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าตัวละครนี้เข้ามาในสนามนะจะจั่ว Special Art นะครับขึ้นมือ หนึ่ง ครั้ง เพิ่มความเร็วจั่วการ์ดหนึ่งเลเวลเป็นเวลา สิบห้า วินะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ตัวละคร Trunks เนี่ยโจมตีศัตรูด้วย Strike Art หรือ Blast Art เนี่ยก็จะบวก damage สิบเปอร์เซ็นต์ต่อการ์ดนะครับให้กับ tag Future แล้วก็ Vegeta Family นะครับและถ้า Trunks เปลี่ยนตัวออกเนี่ยก็จะฟื้นฟูคิให้กับทีมนะครับ สามสิบ หน่วยนั่นเอง ทางด้านของ Unique Ability ที่สองนะครับก็จะแสดงผลตั้งแต่เกมเริ่มเลยนะก็จะมีบวก damage นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดความเสียหายที่ได้รับลงนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และยังมีความสามารถนะครับที่เพิ่มขึ้นมาอีกตามระยะเวลาที่เพิ่มขึ้นภายในเกมนะครับถ้าเวลาในเกมผ่านไป ยี่สิบ วินะครับก็จะบวก damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับและถ้าผ่านไป สามสิบห้า วิเนี่ยก็จะลดค่าการใช้ Art Card ลง ห้า หน่วยนะครับและถ้าผ่านไปอีก ห้าสิบ วิเนี่ยก็จะบวก damage อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือตัวละครนี้จะแข็งแกร่งในช่วง late game นั่นเองนะครับ โอเคสำหรับความสามารถ Trunks Mai ก็จะมีเพียงเท่านี้นะดูจากความสามารถโดยรวมทั้งหมดเนี่ยมันเก่งนะครับเก่งในระดับพื้นฐานอะคือมันมีพื้นฐานทั้งหมดภายในเกมอยู่ในตัวมันนะครับคือค่อนข้างดีนะสำหรับตัวนี้นั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูการใช้จริงใน PVP โหมดเลยนะครับว่ามันจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะ โอเคเราเจอเป็นฟิวเจอร์เหมือนกันนะครับเนี่ยในช่วงนี้ก็น่าจะเป็น tag เดียวนะที่ไม่ต้องมีเซนไคก็สามารถต่อกรกับเซนไคได้นะเพราะว่าตัวละครมันเก่งมากๆนะ โอเคเราเริ่มด้วยเบจิต้านะครับเจอกับเบจิต้าเขาลดการ์ดเราสองใบครับ หลบสวยครับสไตล์ไป โอเคเราได้เวลาสลับ Trunks มาเล่นแล้วครับเอ้าได้การ์ดเขียวพอดีไม่เป็นไรครับ แสดงความรักในสนามรบนั่นไงหลบได้เลยครับหลบกลับครับ Blast Art ไปนะ โอเค Blast Art ไปครับเขาสลับเป็นเซลล์นะมีประกันชีวิต แต่ไม่ต้องกลัวสไตล์ไปต่อครับอืม กดการ์ดเขียวครับจั่วใหม่ฮึบ โอเคทำการ Blast Art ต่อครับ ชาร์จเล็กน้อยสไตล์ไปต่อเนื่อง โอเคใกล้จะได้แปลงร่างแล้ว นี่ไงโชว์ศักยภาพที่แท้จริงแปลงร่างครับเป็นซุปเปอร์เซียโรเซ มาดิเขาโยนอะไรมาหลบครับ ถอยออกมาก่อน โอเคเขากด main แล้วนะ เราสลับเป็นเบจิต้าม่วง กด main บ้างเขากระแทกเข้ามาครับเราสไตล์ส่วนไปเลยจังหวะนี้โดนเต็มๆนี่แน่ Blast Art ไปครับโอ้เขาสลับเป็นเบจิต้านะเอาเอาเอาแย่แล้วล่ะ Blast Art ปีครับ โอเคชาร์จตามไปครับวิ่งไปฟันไงยิงลูกซองแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง slash อือ เพื่อนเราก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นอีกนะ แสดงความรักในสนามรบนี่ไงหวานกันก่อนตามอนิเมะทุกเรื่องเขากด main กลับแย่แล้วต่อยต่อยต่อยครับ โอเคสลับโรเซหลบสวย Blast Art ไปอีกโดนอย่างต่อเนื่อง โอเคสไตล์ไปต่อนะเราจะไม่รีบ Rising Rush นะครับ เก็บไว้ก่อนโอเค เราฟื้นคืนชีพนะ เราลองโยนการ์ดฟ้าไปไหมเผื่อเขา Blast Art สวนนะครับ อันนี้ลองไง นี่ไงลำดาบโอ้โหโดนหลบได้โอ้เขาสวนกลับนี่ไงตบบ้องหูโอ้ยพลังคลื่นเต่าสถานปัตตภียิงอัดพื้นเลย แรงชิบหายหลบโอเคเขามีสองใบเหรอโอ้ไม่ได้หรอก ใช้แค่ใบเดียวก็พอแล้ว Blast Art บีครับ โอเคเปลี่ยนเบจิต้า สลับ Trunks อีกหนึ่งทีครับโอเคโดยเราจะกด Main Ability ของ Trunks นะแต่ว่า Main Ability มันเนี่ยบวกน้อยไปหน่อยนะบวกนิดเดียวเองน่าจะบวกเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่า Ultimate Skill มันมีหน้าที่ทำความสามารถได้เยอะนะ ก็คือเมื่อใช้เนี่ยเราก็จะลดเวลาเปลี่ยนตัวเพื่อนร่วมทีมครับโยนดาบอัดหน้าไป นี่ลำแสงพิฆาตมารอือไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลย แล้วมันจะมีอีกความสามารถหนึ่งนะก็คือฟื้นฟูเกจหลบนะแต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้เกจหลบไง แต่ว่าจังหวะเมื่อกี้นี้ก็ Rising Rush ไม่โดนแน่ๆเลยว่ะ โอเคหลบได้กดต่อเลยครับวิช ฟัน ยิงเข้าไปแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่ง slash นี่ไงล่ะตายไปซะเพื่อนได้ damage อีกครับหลบ สลับสไตล์ไปต่อ นี่แน่ สลับโรเซ่ครับ Blast Art โอเคได้ buff จากเบจิต้าแล้วก็ Trunks ด้วยนะโอเคดีมากทุกคน ส่งพลังมาเฮ้ยฉันฆ่าเองโอเคตายไปหนึ่งครับ เหลือตัวเดียวโอเคเขาทำอะไรเอ่ย หลบก่อนครับ Blast Art ไปครับโอเค ชาร์จครับสไตล์ต่อเนื่อง โอเคครับ Blast Art ไปอีกนะ โอเคต้องสลับเบจิต้าเอ้าหน่วง <laughs> สลับไปแล้วนะ ไม่เป็นไร หลบครับ ต่อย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  นี่แน่ กดลดการ์ดคู่ต่อสู้ครับ สลับทั้งหลบครับสไตล์ต่อเนื่องฟัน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  เหลือแต่บัสอาร์แล้วครับบัสไหมครับโอ้โหเบาเบาหวิว บัสไหมครับอืม สลับโรเซ่อีกครับได้คีมาอีกสามสิบจากการสลับทั้งนะ โอเคเราดูแอนิเมชันเขากดการ์ดเขียวนะ ต่อยออกไปก่อน อย่าเพิ่งเข้ามา หลบ หลบ หลบอีกหนึ่งที สลับเบจิต้าต่อยต่อยต่อย สไตล์ต่อโอ้โหโดนหลบได้ หลบ โยกหลบอีกหนึ่งทีครับโอเคสลับแล้วนี่ไงฟันดาบปิดฉากยิงวิ่งวิ่งวิ่งมา slasher เข้าไปเรียบร้อยครับแล้วก็เล่นมุมกล้องนี่ไงโพสท่าสุดเท่ โอเคเรายังเจอเป็นฟิวเจอร์เหมือนเดิมนะครับ รอบนี้เราเล่นประสานกับเบจิโต้บลูดีกว่านะเราได้มาเจ็ดดาวแล้วด้วย โอเคเปิดเกมมาเป็นโลเซนะเราได้ใจนะสีเราชนะกระแทกไปก่อนโอเคโดนก่อนเลยฮือ บัสอาร์ตโอ้เปลี่ยนไม่ทันอีกใบไหมโอเค กำบัสอาร์ตครับฮึบ โยนไปเขายังไม่มีเกตหลบนะ บัสอาร์ตไปต่อครับโอ้โหแย่แล้วมีการ์ดฟ้าเปล่า โอ้โหดวงดีจะจัดว่ะ โดนโยนมาครับแต่ว่าเกตหลบเขายังไม่มีนะโยนไปต่อนี่แน่ทำเนียนเหรอสไตล์ต่อครับ โอเคสลับ โอ้แย่ลืมลืมครับว่าไอ้โรเซเนี่ยมันเพิ่ม อัตราของการ์ดเขียวให้เราจ่ายเยอะขึ้นนะเลยไม่พอครับกดใหม่ อือหือฉันรักเธอนะเรียบร้อยครับแสดงความรักกดอีกหนึ่งทีแล้วกันเรียกมาอีกรอบนึงหมายบอกเรียกกูมาทำเหี้ยอะไรนักหนาโอเคคู่ต่อสู้ถึงกับงงต่อการ์ดเลยแล้วกัน นี่แน่ เขาเรียกว่าสร้างความปั่นป่วนนะ เหม็นความรักไหมล่ะโอเคถอยออกมาก่อน เขาแปลงร่างครับตามสเต็ป ถ้าเขาสไตล์มาเขาตายเลยเนี่ยผมหลบแล้วก็กด main โอเคเขาเขาเปลี่ยนการ์ดว่ะ เพิ่มเลือดเล็กน้อยสลับ โอ้โหโดนแล้วแย่แล้วโอ้ยเปลี่ยนไม่ทันอีกใบไหมไม่ใช่ครับเขาสไตล์มา ฮึบ โอ้โห Rising Rush เลยว่ะผมต้องปล่อยเบจิต้าครับลาก่อน เอ่อ การ์ดแดงครับบัสหนึ่งครับ บัสสองครับ สไตล์หนึ่งมีสิทธิ์สไตล์อยู่นะ โอ้โหแต่ว่าเป็นการ์ดฟ้าครับแล้วโดนลำดาบฟันไม่ยั้งเออ แล้วโดนท่าไม่ตายสามประสานจากสองประกันชีวิต <laughs> แม่งตัวสองประกันชีวิตเลยอ้าวแต่ไม่ตายว่ะโอ้โหยังหนังเหนียวอยู่กดเมน พุ่งเข้ามาทำไม โอเคแต่เขามีโกฮังนะทำไงดีวะ สลับ มาสอาร์ตไปก่อนครับ โอเคมีแต่การ์ดฟ้านะ ยิงเข้าไป หลบ โอเคฮึบ หลบครับ กดการ์ดเขียวโอ้โหมาแสดงความรักอีกแล้ว ไม่บอกเรียกกูรอบที่สามแล้วนะ โอเคกด Rising Rush ไปเลย โดนครับ นี่แน่ การ์ดฟ้าคืนแล้วกันครับหนามย่อหนามบ่งโอเค ยังไงเรียบร้อยตัวเก่งสุดของแกน่ะตายไปแล้วนี่ยิงซ้ำวิ่งไป slash นี่ตายไปซะ อืมพลังคลื่นเต่าเอ้ย Final คาเมคาเมห้าสิ โอเคโดนไปห้าล้านแปดครับจุกๆไปเหลือสองประกันชีวิตโอ้โหโดนกระแทกมาก่อนหลบไม่ทันโอ้แล้วโดนการ์ดเขียวด้วยเอ้ยการ์ดฟ้าสิ จึ๊บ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 ไล่เวท ยิงเข้าไป เขากด main อีกแล้ว โอ้เขากดการ์ดเขียวอ่ะโดนอีกหนึ่งใบแล้วกัน อ่ะแต่ว่าเป็นการ์ดชนกันครับดึ๊บ ไหลกระแทก เอาโดนต่อยอืม ทั้ง อึ๊บ โอ้ยหลบได้เกือบไปโอเค โอ้โหไม่กระดือว่ะโดนครับ โอเคจังหวะนี้น่าจะได้เปรียบแล้วนะเรา สละบิจิต้าเลยดีกว่านะผมว่า เราก็เล่นต่อได้นะเพราะเขาไม่มีเกณฑ์หลบนะ โอเค ยอมเสียขาข้างหนึ่งครับแต่ว่าเรามีขาสามข้างไง <laughs> เราก็ยังเดินได้ปกติโอเคเดี๋ยวเขา ultimate skill มาหลบครับ stride ไปฟันฟัน เอาสตาร์ทไปอีกนะ เราค่อยเปลี่ยนตอนเหลือ stride ใบเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะฟื้นคีย์กับบิจิโต้นะครับ แล้วก็ได้ต่อการ์ดยาวๆครับ เอาไม่เปลี่ยนแล้วโอเคนึกว่าจะไม่เปลี่ยนนะ นึกว่าจะทิ้งโกฮังซะแล้ว stride ไปต่อเนื่องครับ อืม โอเคเหมือนจะไม่ตายว่ะอีกใบไหมมีอีกใบไหม โอ้ไม่มีครับ หลบสวยด้วยเรียบร้อยจังหวะนี้ลาก่อน อืมเกิดใหม่ประกันชีวิตทำไว้เยอะไอ้พวกนี้ โอเคฟื้นคืนชีพ แข็งแกร่งขึ้น full power กด main สิอ้าวเรียบร้อย โยอะไรมา <laughs> stride มานี่วิ่งชนกันเลยต่อยต่อย เตะ เรียบร้อยครับ Final คาเมคาเมห้าปิดบัญชีตายแน่แน่นอนเราได้ buff จากบิจิต้าที่ตายไปแล้วด้วยโอ้แรงมาก การ์ดเขียวทะลุปะวะ อ้าวไม่มีไม่มีเกาะ armor นะ เบ่งพลังเหมือนกันครับทางนั้น เอาตัด combo เหรอ โอเคโดนเลยครับ stride มาต่อเนื่องนะ อือ แล้วชาร์จ นี่เนี่ยไปดอกเอาหลบเฉยเลย การ์ดเขียวเหรอเราต้องชาร์จหลบครับโอเคปิดฉาก บัสอาร์ตไปอีกหนึ่งใบครับ โอเคได้ปิดฉากเหมือนเดิมเลยการ์ดฟ้าสุดเท่ เอาแล้วนะ ฟันยิงแล้วก็วิ่ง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  slash เรียบร้อยครับโอ้โหแล้วก็เล่นมุมกล้องหมุนไปหมุนมาโอเคจบแล้ว โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็เป็นสองแมตช์ที่ใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะแล้วก็สำหรับตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมว่า คือมันเก่งนะมันเก่ง ความสามารถเนี่ยมันดีหมดแต่ว่าผมมองว่า Main Ability เนี่ยยังให้ความสามารถมาน้อยไปหน่อยนะแต่ว่าด้านอื่นเนี่ยการ์ดใบอื่นเนี่ยให้มาค่อนข้างจะดีและครบนะมีจั่วไวมีรีคิ มีต่อยแรงลดเวลาให้เพื่อนฟื้นฟูเกตหลบอะไรอย่างเงี้ยก็มีครบนะสำหรับ Trunks นะก็ค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบาย